มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ Yaris Ativ นะ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ดูนะฮะ ใครที่หารถประหยัดประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานนะครับ และเป็น Toyota เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนนะครับ ได้รถใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ประหยัดน้ำมันไปอีก ผ่อนถูกๆนะครับ คลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียด Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี ยี่สิบสอง ตัวรองท็อป ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี มี แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้โคตรสวยนะครับ อยากทราบรายละเอียดของตัวรถนะครับ ติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะ อย่าพลาดเลย ผมบอกเลยว่าเด็ด สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านด้วย อยู่กันกับผมอีกเช่นเคยนะฮะบิววีออสมือสองและผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้พี่ๆรับชมกันนะคุณผู้ชมฮะ ผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้สวยสดมาก แล้วก็เดิมสุดๆไปเลยนะครับสำหรับคันนี้เราอยู่กับ Toyota Yaris Ativ นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ครับคุณผู้ชม และมีเลขไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน โลครับคุณผู้ชมนะฮะไมล์น้อยมากนะครับ รถสวยใสกลิ้งเดิมทั้งคัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมให้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลย มีล้างอย่างเดียวนะ ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยนะครับ รถเข้ามาสดๆ แล้วก็คลิปนี้สภาพสุดเลยเพราะว่าถอดเบาะไปด้วย เบาะคู่หน้าเนี่ยถอดไปทำสปานะครับ ไปพวกหนุนเบาะอ่าหนุนปีกเบาะอะไรพวกนี้นะครับ เวลามันยับอย่างเงี้ยเราเราทำให้หมด เราปรับสภาพให้หมด คลิปนี้จะได้เห็นแบบว่ารายละเอียดแบบนั้นเลยนะครับ จะได้ดูด้วยว่าพอถอดเบาะมาแล้วเนี่ยหัวนงหัวน็อตต่างๆเนี่ยมีสนิมไหม รถมีการจมนงจมน้ำมาไหม ให้เราจะได้คลายความสบายใจกันว่าซื้อได้นะคันนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย คุณผู้ชม Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่น นะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก รายละเอียดตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ รบกวนถ้าสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับ Yaris Ativ นะ คันนี้สวยงามมาก หรือถ้าใครกำลังรอ Vios อยู่กดติดตามมาได้เลย เดี๋ยวมีอัปเดต Vios ให้ดูนะครับ Vios เนี่ยมีตัวมิดอีก สาม คันนะ หนึ่งจุดห้า มิดปี สิบเก้า นะครับ ยังเรียกว่าผมยังถ่ายคลิปไม่ทัน รถเนี่ยปรับสภาพอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้สะดวกถ่ายให้ วันนี้มาดู Yaris Ativ กันก่อนนะ สภาพเนียนกริ้งเหมือนกันเลย ตัวรถเป็นสีขาว ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เอี่ยมๆแบบนี้ ทีนี้เราไปดูที่ไฟหน้า คุณผู้ชมครับ ไฟหน้านะครับสำหรับ Yaris Ativ โฉมนี้นะฮะ จะได้เป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าไม่ว่าจะเป็นโคมหลักหรือว่าโคมไฟสูงนะฮะ จะเป็นหลอด แอล อี ดี หมดแล้ว แล้วจะมี Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding ด้านล่างแบบนี้ด้วย ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ สวยๆเลย ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะฮะ ไฟเลี้ยวยังเป็นฮาโลเจนอยู่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ก็มีแค่หลอดเดียวที่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี ที่เหลือเนี่ยโคมหลักนะฮะ เป็น Full แอล อี ดี ไปเรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับ การดีไซน์ออกแบบนะฮะ ภายใต้หลักพลอาอากาศพลศาสตร์นะครับ ออกแบบมาได้ดีมาก เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดนะฮะ ดีไซน์นะฮะ ด้านหน้ากระจังหน้า ชุดโคมไฟหน้าอ่าขออภัยชุดกระจังหน้าทั้งหลายนะครับจะออกมาเป็นสีดำนะครับเติมแต่งด้วยโลโก้ที่เป็นโครเมียมโตโยต้าแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นสายที่เป็นโครเมียมลากไปจนถึงตัวในเลยนะสายโครเมียมเชื่อมต่อกันมาแบบนี้นะครับถือว่าดีไซน์ดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับข้างหน้านะ กันชนจะมีเบ้าไฟตัดหมอกมาให้นะครับแต่ตัว หนึ่งจุดสอง Sport เนี่ยยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกติดแถมมาให้นะครับจะมีในรุ่น Sport Premium ที่เป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะแต่ถามว่าสเปคการใช้งานเหมือนกันไหมคล้ายๆกันไหมคล้ายๆกันนะฮะไม่เรียกว่าไม่ได้แย่กันราคาถูกกว่าตัวท็อปสุดมีไหมมีนะใครสนใจตัวท็อปสุด Sport Premium ติดต่อมาได้นะครับแต่คันนั้นจะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับคันนี้จะเป็น Ativ นะจะเป็นซีดานนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าว่าผู้คุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบไหนเนาะชอบเป็นตัวแฮชแบ็กตัวท็อปสุดมีให้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Ativ ตัว Sport Premium ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับมีแค่ตัวสปอร์ตคันนี้นะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์ สองหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย โคตรคุ้มนะครับไล่มาดูกันต่อผิวพรรณรายละเอียดเนื้องานต่างๆนะครับ aerodynamic เส้นสายคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุบอะไรนะครับล้อแม็กได้มาเป็น two-tone ลายใบพัดแบบนี้นะรัดมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับ อ่า เอ็น อาร์ Safe นะครับดันลอปนะฮะนี่เดี๋ยวขออนุญาตดูปียางนิดนึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับยางติดรถคุณผู้ชม นะปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือยางเนี่ยใช้งานมา สองหมื่น โลนะครับมันจะเปื้อนฝุ่นอยู่บ้างนะเพราะว่าผมเนี่ยขับรถขึ้นมาจอดรีวิวให้ดูนะครับแต่คุณผู้ชมดูต่อนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับนอกจากฝุ่นดินเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับซีลเดิมๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเบ้าโช้คมีรอยสติกเกอร์โรงงานติดอยู่ครบถ้วนแบบนี้เลยนะฮะนี่คือสภาพโครงสร้างเดิมของรถเกรด A ที่บริษัทรถยนต์เราเข้ามาขายนะครับการจัดไฟแนนซ์เนี่ยคุณผู้ชมเราตรวจสภาพรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดด้วยนะครับตรวจสภาพรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดการันตีไปเลยว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมแท้เกรด A แน่นอนนะครับสีเดิมๆหมดเลยนะเนี่ยดูผิวพรรณฝากระโปรงสวยงามเลยนะครับเส้นสายต่างๆอ่าน่าใช้งานนะใครที่ชอบรถยาริสนะครับกระจกด้านหน้าเดิมแท้ Toyota นะครับมีในเรื่องของอ่ากระจกเป็นซับเสียงนะครับเป็นกระจก acoustic glass นิรภัยสองชั้นซับเสียงมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วด้านหน้านั้นน่าจะเป็นสี่สิบรอบคันเป็นหกสิบนะครับผิวพรรณสวยงามมือเปิดต่างๆนะครับมีกันรอยของ Toyota มาให้เลยนะฮะสวยๆงดงามทุกอย่างเลยกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าคุณผู้ชมครับ ได้มาเป็นอ่า เขาเรียกว่าตัวครอบเนาะกระจกมองข้างเนี่ยครอบมาด้วยสีดำนะครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วทำให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวได้ดีนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานเดี๋ยวผมไล่รายละเอียดให้ดูนะมี auto alarm ให้นะสัญญาณการขโมยนะครับนี่โลโก้ Toyota นะครับกระจกเดิมแท้สนใจนะฮะยังไงรีบติดต่อมานะครับรถมีคันเดียวนะ Ativ สีขาวปียี่สิบสองนะครับ ศู แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะผมบิวนะครับเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับทีนี้เรามาดูภายในต่อตามที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนะครับว่าภายในเนี่ยเบาะคู่หน้าเนี่ยเขาถอดทำสปานะครับแต่มันเป็นเรื่องดีมากๆนะคุณผู้ชมผมมาชอบถ่ายคลิปให้ดูสดๆแบบนี้มากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยน้อยครั้งที่เราจะได้เห็นสภาพรถแบบนี้นะครับว่าหัวน็อตต่างๆโครงสร้างต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละร้านเนี่ยไม่มีใครถอดเบาะให้ลูกค้าดูหรอกนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีใครเลือกซื้อรถยาริสเนี่ยนะฮะหัวน็อตเดิมๆเลย คุณผู้ชมดูนะหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีสนงสนิมนะฮะการันตีด้วยคุณภาพมาแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องของการรีวิวให้เห็นชัดๆนะคุณผู้ชมดูนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีสนงไม่มีสนิม นะครับรถเดิมๆกริบๆแบบนี้ปลอดภัยได้เลยในเรื่องของการจมน้ำนะฮะปลอดภัยได้เลยถ้าเกิดว่ามีการจมน้ำมาผมเคยเห็นนะรถที่จมน้ำอย่างเงี้ยลูกค้าเอามาขายเรามาเปิดดูนะโอ้โหสนิมขึ้นเห็นเลยนะครับนี่พรมนะครับของ Toyota Yaris ก็มีมาให้นะเดี๋ยวผมมุดช่วงล่างให้ดูนิดนึงนะครับนี่ นะฮะช่วงล่างนะครับไม่มีสนงสนิมเดิมๆใสกิ้งๆแบบนี้ นะฮะนี่สอดไปให้ดูเลย นะครับช่วงล่างต่างๆอ่าไมล์สองหมื่นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเอาอะไรฮะรถไมล์สองหมื่นสภาพเนียนกริบขนาดนี้นะฮะไล่มาที่อ่าหัวน็อตแผ่นเพจต่างๆนะครับเพจเดิมนะครับเอพิวเดือนเมษาปียี่สิบสองนะฮะหัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับหัวน็อตเสาบีต่างๆนะ คุณภาพครับคุณผู้ชม เจ็ดพันห้าร้อย สำหรับเรทผ่อนเริ่มต้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในสวยงามนะครับเบาะเดี๋ยวสเปคออปชั่นเนี่ยผมพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้ไล่ดูรายละเอียดนิดนึงก่อนนะครับให้การันตีว่ารถเนี่ยโครงสร้างเดิมเกรด A เป็นยังไงนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คคุณผู้ชม นี่เม็ดอาร์คเห็นกลมๆคมๆแบบนี้เลยไล่เรียงขึ้นมานะครับสีเนี่ยจับไปไม่เป็นเปลือกส้มนะครับเดิมๆแบบนี้ หารูดให้ดู นะครับสวยงามเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย คุณผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วรถไมล์สองหมื่นคุณผู้ชมคิดดูดินะครับซื้อได้นะคุณผู้ชมใครสนใจยาริสที่เรียกว่าเป็นรถที่อ่ะดีเบาะหลัง อ่ะนะครับสวยๆไหม เบาะหลังแน่นๆแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อนะฮะสำหรับใครที่อยากได้นะคุณผู้ชมนะรถที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันเนี่ย ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ Yaris Ativ นะครับเป็นรถที่ขายดีที่สุดของ Toyota แล้วนะตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับ Yaris Ativ ขายดีที่สุดแล้วนะครับนี่เปิดออกมารอยคีบระบบโรงงานอึ๊บ นี่นะครับรอยคีบระบบโรงงานเม็ดอาร์ค เรียงตัวสวยๆขออนุญาตมองเห็นไหมแสงสีขาวมันเยอะนะครับอ่านี่เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เรียงตัวขึ้นไป นะครับคุณผู้ชมฮะโครงสร้างเดิมเกรด A ครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะสนใจรีบโทรรีบทักนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะบิวนะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับครีบปลาฉลามนะครับสำหรับเสาอากาศเป็น shark fin แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะได้มาเป็นสีดำด้วยตัดกับสีขาวที่ของตัวรถดีๆนะครับไฟท้าย แอล อี ดี Line Guiding งดงามแพนมานะครับแพนมา แอล อี ดี Line Guiding แบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเห็นเด่นเป็นตะการนะครับเลขทะเบียนนะคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนนะต้องต้องแจ้งก่อนนะครับเลขทะเบียนงบหนึ่งสามแปดสามเนี่ยจะไม่ได้ใช้ไปเพราะว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเลขทะเบียนกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเลขมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับมีสเกิร์ตด้านล่างมาให้มีสปอยเลอร์ตุดเป็ดมาให้นะครับพร้อมกับไฟทับทิมด้านหลังนะสวยงามนะ โอเคเลยนะครับในเรื่องของผิวพรรณต่างๆรายละเอียดตัวรถต่างๆงดงาม เปิดฝาท้ายให้ดู อ่าโอเคคุณผู้ชมทีนี้มาไล่โครงสร้างด้านหลังต่อดูที่ไฟท้ายก่อนเลยไฟท้ายสแตนเล่ไหมนะครับนี่ไฟท้ายนะครับสแตนเล่นะครับของเดิมแท้ Toyota สแตนเล่นะครับหัวน็อตนะครับนี่เนียนกิ้งกิ้ง นะครับซีลด้านข้างนะฮะ นี่เล็บจิกเข้ารอยซีลเห็นไหมครับเดิมๆนะครับสีขาวๆสวยๆแบบนี้นะฮะมือเดียวจากป้ายแดงคุณผู้ชมรถนะครับเล็บจิก อ่ารอยเล็บเข้านะครับมือเดียวจากป้ายแดงฮะ กระจกด้านหลังนะฮะโตโยต้าเดิมแท้ นะครับ แล้วก็ไฟอ่าไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับเป็นหลอด แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะสวยงามเลยมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยด้านหลังนะครับโครงสร้างด้านหลังตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆคานด้านหลัง งดงามคุณผู้ชมนะสำหรับ Yaris Ativ นะ หนึ่งจุดสอง Sport ปี ยี่สิบสอง นะครับไมล์ สองหมื่น นะน่าใช้งานนะครับใครอยากได้รถประหยัดประหยัดน้ำมันนะไว้วิ่ง ในเมืองออกต่างจังหวัดก็ดีนะไม่ได้แย่แล้วนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เก้าสิบสองแรงม้านะครับ สาม เอ็น อาร์ นะครับเก้าสิบสองแรงม้าสวยงามนะครับสีทางมะพร้าวด้านหลัง อ่าเส้นเดียวตรงๆแบบนี้เลย สวยงามนะฮะยางอะไหล่นะครับสำหรับตัวยาริสเนี่ยที่เป็นอีโคคาร์หลายเนี่ยยางอะไหล่จะไม่มีมาให้แล้วรถสมัยนี้นะครับจะได้มาเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้นะฮะก็ เป็นในเรื่องของการลดน้ำหนักของตัวรถลงนะครับให้เข้าได้กับกลุ่มอีโคคาร์เฟสสองนะทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงาน นี่ผมแกะให้ดูนะรถไม่มีการเจาะไม่มีการอะไรนะครับประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเขาไม่นิยมติดแก๊สกันนะสำหรับยาริสนะครับรถเดิมๆเลยไมล์สองหมื่นคุณผู้ชมซีลตั้งท้ายแผงตั้งท้ายเดิมๆนะครับ นี่ ไม่มีการเจาะไม่มีทะลุอะไรนะฮะงดงามอ่ะมาดูฝั่งนี้ ซีลนี่ทางมะพร้าวขาวๆแบบนี้ อ่า โครงสร้างเดิมๆนะครับไมล์สองหมื่นฮะใครที่กำลังหารถไว้ใช้นะครับพนักงานบริษัทนะฮะและวิสาหกิจนะครับอ่า ข้าราชการนะครับอยากมีรถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะฮะ ขับประหยัดประหยัด ไม่ต้องแรงมากนักนะฮะเรียกว่าเพียงพอการใช้งานในชีวิตประจำวัน Yaris Ativ ค่อนข้างจะตอบโจทย์เหมือนกัน จริงๆแล้วมันก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดียวกันกับ Vios นะครับออกมาคล้ายๆกันแต่ปรับเรื่องในเรื่องของเครื่องยนต์ลงให้เป็น Eco Car นั่นคือ หนึ่งจุดสอง ลิตร พันสองร้อย ซีซีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูด้านต่อด้านหลัง ด้านหลังโครงสร้างนะครับ อ่านี่สครับพงสครับเพจมีให้หมดแกะดูนะครับรอยครีบระบบโรงงานมีครบถ้วนไล่เรียงแบบนี้สวยๆนะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆงดงามเก็บให้ดูนะครับดูคลิปผมเนี่ยผมรีวิวให้ละเอียดนะครับเรียกว่าดูคลิปแล้วตัดสินใจได้เพราะว่าผมเข้าใจนะผมเข้าใจสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบางทีไม่สะดวกมาดูรถนะครับบางทีดูแต่รูปอย่างเงี้ยเซลล์ส่งส่งรูปให้ดูอย่างเดียวเราไม่เห็นรถนะฮะอันเนี้ยถ่ายให้ดูละเอียดให้เห็นให้ตัดสินใจได้นะครับบริการฝากเซ็นมีให้ถึงที่นะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะครับซื้อได้เหมือนกันนะนี่โครงสร้างด้านในทีนี้มาดูต่อนะฮะที่ผมแจ้งไปขออนุญาตปิดไฟก่อนโอเคนะครับเนี่ยรูต่างๆนะน็อตนะครับไม่มีรอยสนงสนิมอะไรเลยนะครับสวยงามนะครับรถโครงสร้างเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอ่ะหมุนให้ดูนะครับน็อตเดิมๆทุกตัวโครงสร้างเดิมนะครับนี่ไล่มาดูคลัตช์คันเร่งดูกันให้ละเอียดนะครับไม่มีสนิมหัวน็อตใสเนียนกริ้งทุกอันนะครับงดงามเลยทีนี้มาไล่ดูที่พวงมาลัยนะฮะการสึกหรอของพวงมาลัยนะครับไม่มีเลยนะครับพวงมาลัยเดิมๆหุ้มหนังมานะครับเป็นสามก้านนะเป็น multifunction นะครับฝั่งขวาเอาไว้รับสายวางสายฝั่งซ้ายนะครับเอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดอ่าเครื่องเสียงนั่นเองนะครับระบบของรถมีอะไรบ้างนะครับมี auto start stop system มาให้นะครับระบบตัดเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับเวลาจอดนะฮะแล้วก็การลื่นการถลายนะครับ traction control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสวยงามคุณผู้ชมสำหรับออปชันฟังก์ชันเนี่ยเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับมีจอทัชสกรีนมีกล้องถอยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ทีเดียวติดนะครับดูเลขไมล์กันนิดนึง สองหมื่นสองพัน โลคุณผู้ชมนี่คือเลขไมล์ของตัวรถคันนี้ปียี่สิบสองเฉลี่ยการใช้งาน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลต่อปีนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลต่อปีเรียกว่าใช้งานมันน้อยมากนะครับอ่ะจอทัชสกรีนมีมาให้แบบนี้นะครับมีกล้องหลังให้นะฮะมีแอร์ออโต้ให้นะครับงดงามเลยคุณผู้ชมฮะเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed อ่าสวยๆงามๆแบบนี้คุณผู้ชมคอนโซลต่างๆแผงคอนโซลต่างๆไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรนะครับถือว่างดงามเลยนะเลขไมล์ตามนี้เลย สองหมื่นสองพัน โลนะครับเดี๋ยวไล่มาดูต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันอ่ะแวะมาดูนิดนึงหัวน็อตแก้มนะครับไม่เคยขยับนะฮะเนี่ยหัวนงหัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับหัวน็อตประตูนะครับเดิมๆฝั่งนี้ลืมให้ดูอ่ะแพนมานิดนึงนะครับนี่หัวน็อตเสาบีนะครับไม่เคยขยับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับสติกเกอร์ลมยางนะฮะหัวน็อตไม่เคยขยับโอเคประมาณนี้ทีนี้เราไปดูกันต่อคุณผู้ชมในสตาร์ทเครื่องมาแล้วด้วยไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันแล้วก็ไปดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันว่าเดิมแท้ขนาดไหนสำหรับ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับไมล์ สองหมื่นสองพัน ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าไม่แพงนะฮะและเลขไมล์อยู่ที่อ่ สองหมื่นสองพัน โลนะครับกับ rate ผ่อนที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับจริงๆแล้วไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ใช่ไม่ติดข้างเดียวนะผมไปมือไปโดนไฟเลี้ยวขวาไว้มันก็เลยติดฝาขวาฝั่งเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะฮะนี่ไฟเลี้ยวนะครับผมไปเปิดไฟผมากมาให้แล้วกังวลนะกลัวคุณผู้ชมจะมองว่าเอ้าไฟเลี้ยวไม่ติดเหรอนะฮะติดแล้วนะครับเมื่อกี้เปิดไฟเลี้ยวขวาข้างเดียวนะครับทีนี้มาดูกันต่อเครื่องยนต์นะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชม Dual วี วี ที ไอ E นะครับเครื่องยนต์เก้าสิบสองแรงม้านะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนมาจากโฉมก่อนๆและโฉมปีสิบเจ็ด สิบแปดหรือสิบเก้าปลายปีนะครับจะยังใช้เครื่องยนต์ที่เป็นแปดสิบหกแรงม้าอยู่นะครับปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ขึ้นไปนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับปรับแรงม้าเพิ่มขึ้นมาที่เก้าสิบ เก้าสิบสองแรงม้า นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงานนะถือว่าโอเคเลยคุณผู้ชมนะครับห้องเครื่องนะแห้งสนิทนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมนะอ่าสีมาร์กโรงงานต่างๆอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับเครื่องเดิมใสกลิ้งเลยนะคุณผู้ชมคอท่อต่างๆนะมาร์กโรงงานครบถ้วนไล่มาดูนะครับไฟหน้าเดิมแท้ไทยโคยโตะนะฮะคานคานหน้าเดิมๆไล่ไปเลย เดิมๆนะครับเดิมๆไม่มีปัญหาอะไรนะหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับเบ้าโช้คใสกลิ้งนะฮะเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บนะครับเดิมๆนะเบ้าโช้คอยู่เดิมๆแบบนี้เลยสวยงามคุณผู้ชมคันนี้ซื้อได้นะครับไมล์สองหมื่นนะผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย โคตรคุ้มนะครับหัวน็อตเดิมๆฝากระโปรงนะฮะเอาเล็บจิกไปดูซีลด้านข้าง มองเห็นไหมอ่ะเห็นอยู่นะเห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บนะครับไล่ขึ้นมานะครับเม็ดอาร์คสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศ นะซีลด้านบนนะครับ เล็บจิกเข้านะครับซีลเดิมๆแผ่นกันความร้อนสวยๆแบบนี้ไม่สึกไม่หลอไม่ลุ่ยอะไรตาปั๊มโตโยต้าสลักไว้ชัดเจนนะครับฝาเดิม นะครับฝาเดิม นี่หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆนะครับ งดงามครับคุณผู้ชมซื้อได้นะคันนี้นะสวยงามเลยสำหรับ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ครับคุณผู้ชมไมล์อยู่ สองหมื่นสองพัน นะฮะ <coughs> ขออภัยฮะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย คุณผู้ชมน่าสนใจนะครับสำหรับตัวตัวรถเอาอ่า Yaris นะครับจะเรียกเป็น Altis ละขออภัยนะ นะสำหรับ Yaris เนี่ยเรียกว่าเป็นรถ Eco Car ตัว top top เลยก็ว่าได้สำหรับตลาดรถยนต์ประเทศไทยนะฮะที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะฮะ Yaris Yaris Ativ นะครับหนึ่งเลยเพราะว่ามันทนนะครับเครื่องยนต์ที่เป็น Dual วี วี ที ไอ เนี่ยทำออกมาทนทานมากนะและความเป็น Toyota เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความทนของเครื่องนะครับระบบช่วงล่างนะอาจจะไม่ดีเท่าคู่แข่งในเรื่องของ Honda City อ่า Mazda สองนะครับแต่ในเรื่องเครื่องยนต์การประหยัดน้ำมันนะครับความจุกจิกนะครับ มาเหอะฮะ Toyota นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะฮะดีไซน์เนี่ยอาจจะไม่ล้ำเท่า Mazda สองนะครับแต่เรื่องความทนทานนะฮะไม่จุกจิกนะครับยังไงก็ยืนหนึ่งนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ Toyota Yaris เนี่ยขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ก็ใครสนใจนะไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อป้ายแดงเยอะนะครับป้ายแดงรุ่นสปอร์ตเนี่ยป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น เก้าพัน นะครับ ตีว่าราคา หกแสน นะฮะ วันนี้รถคันนี้วิ่งมา สองหมื่นสองพัน โลนะครับ ราคาหั่นไปกว่า สองแสน นะครับ เหลืออยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยังไงก็คุ้มนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคุณผู้ชม ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะติดต่อมา ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับตรวจรถอ่าขออภัยตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าการันตีในเรื่องของโครงสร้างมีใบ cer ให้นะครับมีขึ้นเว็บไซต์ให้นะครับตรงนี้ก็ออกในสัญญาให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครอยากดูยาริสมีเพิ่มเติมให้อีกนะใครอยากดูวีออสรุ่นมิดมีเข้ามาสามคันกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวมาชมกันแต่ถ้าใครรีบอยากรู้ก่อน add ไลน์โทรมานะครับเดี๋ยวนำเสนอไปผ่านไลน์ให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ